สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแยมีรถราคาหลักหมื่นนะครับผมคันนี้เป็นนิสสันฟอนเทียจดทะเบียนปี49คิงแคปนะครับราคาแค่หลักหมื่นมีเข้าไรเขาสวนสบายรถสภาพดีพร้อมใช้งานรายละเอียดจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนถูกใจคือหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบมเลยนะครับผม ฟอนเทียคิงแครปสีน้ําเงินคันนี้สีสวยนะครับนี่เงาวิ่งเลยนะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่85,000บาทนะครับ85,000บาทนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับนี่สวยๆเลยนะครับนะส่วนรายละเอียดนะครับมีตําหนิมั่งนะครับนี่มีตําหนิมั่งนะครับรายละเอียดก็จะมีพวกไฟตาที่ของเดิมไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับนี่ไฟตาเดิมไม่มีร่องรอยแตกเล้านะครับกระจังหน้าโลโก้พวกนี้มีของเดิมแล้วก็คันนี้จะมี จมูกอินเตอร์คูลเลอร์มานะตัวนี้นะใบทะเบียนใบไม้วอลแหวนนะครับ5453สากลนครนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนะภาษีก็ปี68นะครับนี่ภาษีปี68ไม่ขาดกระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกแล้วนะครับรถเดิมๆบางๆนะครับนี่ล้อเป็นล้อแม็กของเดิมนะครับของนิสันนะครับดอกยางก็ใช้กันเหลือๆนะครับนี่ดอกยางเหลือเยอะอยู่ นะครับตรงนี้จะมีรอยแตกลายงามั่งนิดหน่อยนะครับตำหนิตรงนี้เนาะนะครับประตูไม่ช้ํานะครับประตูไม่ช้ําประตูสวยๆไม่ช้ําแล้วก็เป็นกระจกมือหมุนนะกระจกมือหมุนนะครับคันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นเครื่องยนต์สองพันห้านะคันนี้นะครับเครื่องยนต์สองพันห้าดีเซลนะครับด้านในก็สะอาดดีนะครับนี่นะครับนะบอกแคปหนาหนาความแข็งดีพิเกมพวงมาลัยพาวเวอร์แอร์เย็นนะครับคันนี้ เรื่อง2,005นะครับของใช้งานนะครับ King c a p นะครับคันนี้85,000บาทนะครับอ่ามีไลเนอร์มาให้ด้วยนะครับนี่โลแมกทั้ง4ด้านนะครับไฟท้ายนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้ง2ด้านเลยนะนะครับไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้ง2ด้านนะครับเปิดฝาท้ายดูแล้วก็อ่า ปลา,ายไม่ผุนะครับอาจจะมีคราบดินข้ามหินมั่งนะครับส่วนเม็ดอาร์คพวกนี้ตะเข็บพวกนี้อยู่ครบหมดนะนะครับตะเข็บอยู่ครบทั้งสี่อ่ทั้งสองด้านเลยนะครับท้ายเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับชึบอ้าวดูช่วงล่างกันก่อนนะครับช่วงล่างไม่ผูนะยางอะไรไม่มีนะนะครับยางอะไรไม่มี ช่วงล่างดีอยู่นะครับช่วงล่างสวยนะครับคันนี้นะครับสีสวยเลยเงาเลยละ่ะนะไม่คีริวคีเลราคาแค่หลักหมื่นวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยนะครับใครที่หารถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนใช้งานราคาแค่หลักหมื่นนะครับประตูฝั่งงด้านคนขับก็ไม่ช้ำนะครับไม่มีรอยเจาะนะครับไม่มีรอยเจาะเลย นะครับเพียพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับเราดูเลขไหมเลขไหมวิ่งอยู่ที่3ามแสนหอพันกิโลนะครับสามแสนส่เออสามแสนสงอพันกิโลนะครับเกียร์ก็เกียร์ธรรมดานะครับ5สปีดนะครับพวกนี้จะได้หมดนะครับนะฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงจะสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ เครื่องฟิทครับสตาร์ทติดง่ายชึ้งเดียวนะครับมาตรวัดพวกนี้ใช้ได้หมดไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ได้หมดนะครับแล้วก็แอร์แอร์เย็นนะครับพวกนี้เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้เอาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนี่แหละครับห้องเครื่องของนิสสันคอนเทียนะครับทิงแคปคันนี้สีน้ำเงินนี่นะคันนี้มีจมูกอินเตอร์คูลเลอร์นะครับนะ แล้วก็น้ำมันเนครื <Gym. S 1> ่องไม่ไอนะครับมันเครื <teri> ่องไม่ไอนะครับแล้วก็ตะเก Stunden ็บแก้มซ้ายแก้มขวาของเดิมหมดนะครับนี่ผานหน้าเดิมนะครับเศษตัวนี้ยังอยู่ครบเลยนี่ครับนี่นะผานหน้าเดิมนะครับนี่นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับอาจจะมี ใหรังสไปเดอร์มแนมนมากนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับฝากระกโปรงเดิมของเดิมอีกนี่นะครับนี่เกีร์นี่ของเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมคันหน้าเดิมหน้าเดิมไทยเดิมเครื่องดีเกดีวิ่งทางไกลสบายราคาแค่หลักหมื่นนาอประมาบานนี้เนาะสำหรับท่านนะครับที่สนใจนิสันคอนเทียสีน้ำเงินคันนี้นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่85 0 0 0บาท85 0 0 0บาทนะครับรถจอดอยู่สกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผมใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 8 5 0 0 0บาทพร้อมโอนนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนิสันคอนเทียนะครับรถสวยจริงๆนะครับคลิปน้้จะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตาไมไว้นะครับคลิปนี้สุมแมรโคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ